สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบปะกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ่น้อยน้องหญิงครับ พอดีมาเอาอาหารให้ตู้หลูครับพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นกินแล้วพุ่นเบิ่งเพิ่นลงไปนอนในป่าเขา ขาวๆนะ กินอาหารแล้วนะครับ บัดนี้ก็นั่งเล่นกับเพิ่นคราวหนึ่ง แล้วก็สิเอาเฟืองไปให้ สองท้องครับนี่ บ่ได้เอาไปทั้งก้อนพี่น้องแบกใกล้หนัก แบกเทื่อสิฮอดย่างเทื่อสิย่างฮอดพุ่นข้อเคล็ดครับ ปวดหลังปวดข้อปวดแขน ก็เลยแบ่งไปให้ทีละสอง สองปึกนะครับ คือสองปึกนี่เพิ่นก็สิกินอยู่คืนนี้ กับมื้อเช้านะครับพี่น้อง สำหรับสองท้องเนาะ ปึกหนึ่งนี่บ่น้อยๆเด้ครับ <coughs> พอเฮาซาออกนี่โอ้ยกองจูนพูนเด้ เพิ่นอัดแน่นนะเพื่อนเพิ่นอัดแน่นแฮงกองก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งนี่ หิวนี่ก็หนักมือเลยนี่นี่ หิวมานี่ต้องต้องค่อยว่างเรื่อยนะครับมันปวดมือ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง นี่คือไอ้บรรยากาศยามแลง บรรยากาศยามค่ำนะครับหลังบ้านน้อง นี่ บรรยากาศหลังบ้านครับ ถ้าเข้างานนี่ขึ้น เขียวๆเนี่ย สิงามแห้งครับ นี่วางโทรศัพท์ไว้ถึงกองเฟืองก่อนเฟือง ขนาดภาพเบอร์เบอร์ยังสวยเลย นี่คือ ฟังทิศ ทางบัลลิงไอนะครับ แลนมากก็จะมาเซ็น นี่นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเข้าบ้านน้องคู่นะครับ นี่ นี่คือ มุมมองจากหลังบ้านนะครับคุณพี่โด ลุงเดียเอาขยะมาเผาพี่โดยื่นเฝ้า โอ้นกคงตะหนุกม่วงไหม นกตั้งตะหนุกม่วงเต็มเลยพี่น้อง เป็นนกกระจิบ นี่แหละพี่น้องย่ามคำแดดอ่อนๆนะครับ นี่ แดดอ่อนๆก็มานั่ง รับแสงบางๆนะครับแล้วก็ ลม พัดวีวีค่อยๆนะครับ ลมค่อยๆนะ ลมบ่แห้งนะครับค่ำนี้ อากาศก็สิดีแน่ ค่ำมาแล้วก็สิเย็นสดชื่น นี่คอกงัวนะครับ ปู่เพิ่นเอาผ้าเอา สังกะสีเอาหยังบังไว้คือว่าบังบังฝนสาดใส่ถ่านนะครับเพราะว่าเพิ่นเอาถ่านมาเก็บไว้นี่ งัวนี่บ่เป็นหยังหรอกพี่น้องเพราะว่างัวบ่ได้ผูก งัวปล่อยนะครับ ปล่อยแต่ว่ากั้นคอกไว้ล็อกไผล็อกมันนะครับ บ่ให้เพิ่น ไปหากันนะเพราะว่าปล่อยแล้วเพิ่นไปหากันแล้วเพิ่นสิ ไอ้ขึ้นโคมขึ้นขี้ หรือว่าแล่นซนแล่นสาดกันนะครับ อันตราย ก็เลยเฮ็ดปู่ก็เลยเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับแล้วก็ปล่อยเป็นล็อกไผล็อกมัน น้ำก็สิมีทุกล็อก ห้างเฟืองก็สิมีทุกห้างทุกล็อกนะครับ เออ หญ้าก็เกี่ยวมาไว้ให้ยามมื้อเช้าเพราะว่าเกี่ยวหญ้ายามมื้อเช้า มันมีน้ำหมอกนะครับ หญ้ายามมื้อเช้ามันมีน้ำหมอก เกี่ยวบ่ถนัด มื่นหลุย มันบ่คือเกี่ยวหญ้ายามมื้อแลงนะครับ หลังจากที่ถูกแดดแล้วหญ้ามันก็จะมีความ แห้ง แข็ง เกี่ยวมันก็สิ ปุดปัดปุดปัดปุดปัดดีนะ แล้วก็บ่ ไอ เปียก มือบ่เปียกผ้านะครับ ถ้าเกี่ยวยามมื้อเช้าสิเปียกน้ำหมอกนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่ค่อยนิยมเกี่ยวหญ้ายามมื้อเช้านะครับ ถ้าบ่หน้า หน้าไร่หน้านามีน้ำ หญ้าหลายอีหลีอันนั้นน่ะเกี่ยวยามมื้อเช้านะครับยามมื้อเช้ามื้อแลงเลยล่ะแต่ตอนนี้งัวเหลือห้าโตนะพี่น้อง เหลือห้าโตนะครับผู้ใดสนใจอยากได้ไปเลี้ยงมาเบิ่งเอาเด้อครับ อยู่ที่ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ปู่ลำดวน ติดต่อปู่ลำดวนนะครับ เอา รถผู้ใดล่ะมานั่น ก็จังเมื่อกี้เห็นโพสอยู่ไอ้ ไปซื้อ ไปซื้อรถกอล์ฟอยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ รถกอล์ฟเขียว แม่นเพิ่นละนั่นบ่มีไผได้ เธอคนเดียวเท่านั้น มาบ่บอกบ่กล่าว พ่อรุ่งริ่งนะครับ สไลซิ่ง มาแล้วครับพี่น้อง พ่อหักในตำนาน คือ คนแรกๆนะครับที่ติดตาม ทีมรถตู้ คนแรกๆเลยนะที่ติดตามทีมรถตู้ก็คือพ่อลุง กับพ่ออชิตะ นี่คือคนแรกๆเลยนะครับที่ติดตามมาหอดบ้านนะ มื้อนั้นน่ะ บ่าวโทนเห็นพ่ออชิตะครั้งแรกคือ พ่ออชิตะมาซอยขุดหลุมฝังทองพูนครับ คือมื้อนั้นคือทองพูนเสียนะครับบ่าวโทน เสียใจอย่างมากนะครับ แล้วก็พ่อลุง มา ก่อนหน้านั้นอีกนะครับมาก่อนพ่ออชิตะรอบแรก พ่อลุงนั้นเอาน้ำน้ำขวดนะครับมาให้ รอบแรกๆเลยแล้วก็ แรกๆน่ะบ่าวโทนน่ะคิดว่าพ่อลุงน่ะเป็นหนึ่งในสมาชิก ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็มาเล่นบ้านน้อง คิดว่าเป็นคอนวอยคิดว่าเป็นคนขับรถบัสพวกนี้นะครับ เห็นพ่อลุงตอนแรกน่ะ ที่ติดตามอีหลามานะครับบ่ได้ คือตอนนั้นน่ะบ่ฮู้ดอกว่าพ่อฮักแม่ฮักเป็นจังใดพ่อฮักแม่ฮักคือ ต้องเป็นจังใดต้องเฮ็ดอิหยังต้องไปไสมาไสแบบนี้นะครับแต่ว่า พ่อลุง กับพ่ออชิตานี่คือ คนแรกๆที่ติดตามรถตู้มาจนถึงบ้าน และก็ยังติดตามอยู่จนถึงทุกวันนี้ แล้วกะพ่อฮักสองท่านเนี่ย สามารถเอาชนะใจ เอฟ ซี ได้ทั้งประเทศ เพราะว่าการกระทำนะครับพี่น้องเฮาบ่ต้องเว้าหยังหลาย ถึงแม้ว่าเพิ่นสิถูกด่ามาถือคนบ่มักถือคนโจมตีหลายปานใดก็ช่างแต่ว่าความฮัก ที่มีให้น้อง ก็เฮ็ดให้เพิ่นสู้ ลำบากแค่ใดก็สู้ ดันด้นบ่ได้หลับบ่ได้นอนก็สู้ จนถึงทุกมื้อนี่คือเป็นที่ยอมรับของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกว่า เห็นพ่อลุงกับพ่ออชิตะแล้วสบายใจ เห็นไปนำหน้างาน เห็นไปอยู่งานนั่นงานนี้แล้ว ให้ไปอยู่หน้าเวทีในช่วงน้องออกคอนเสิร์ต เห็นแล้วสบายใจ คอยดูแลคอยปกป้องคอยสนับสนุนทุกอย่างนะครับ โดยใช้เงินทุนของตัวเองนะครับพี่น้องนี่คือ สิ่งที่พ่อฮักแม่ฮักทุกท่าน กลัวที่สุดก็คือว่า กลัว เอฟ ซี จะมองว่ามาหาผลประโยชน์แต่ความจริงแล้วคือ พ่อฮักแม่ฮักที่มาเนี่ยใช้เงินทุนของตัวเองนะครับ อ่ะเข้าใจตามกันเนาะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจเด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนพี่น้องได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ